เก็บเก็บไว้นิดนึง เราเจอกันเราจะได้มีอะไรมาพูดคุยกันได้นะคะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานแถลงข่าว ทุกครั้งตอนช่วงกลางปีก็จะเป็นช่วงที่สมาคมจัดงานพิธี มอบรางวัลแล้วก็ทุนการศึกษาให้กับนิสิตนักศึกษา เป็นเรื่องปกติที่สมาคมเองให้ความสำคัญในการช่วยผลักดันในการสร้างบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับภาคธุรกิจเรา เราเชื่อว่าบุคลากรทางด้านภาคธุรกิจประกันชีวิต เช่นนักคณิตศาสตร์ประกันภัย นักสถิตินะคะ หรือว่าเดี๋ยวนี้มี Data Analyst ต่างๆเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญที่ช่วยผลักดันธุรกิจและประสบความสำเร็จ และเมื่อเช้าก็เป็นช่วงของการมอบทุนการศึกษา ซึ่งท่านเลขาธิการคปภ.ก็ให้เกียรติมาเป็นผู้มอบรางวัลแล้วก็ทุนการศึกษาด้วยตัวเองเมื่อเช้านี้นะคะ เรามีการมอบทุนการศึกษาไปประมาณ ด้วยวงเงินปีปีหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดแสน บาทนะคะ มอบให้กว่าประมาณ แปดสิบสาม ทุน ไม่ว่าจะเป็นเรียนทางด้านคณิตศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์สถิติประยุกต์ หรือว่า Data Analytics นะคะเป็นต้น แล้วก็พวกที่สอบ เอ เอส เอ คอร์ส หนึ่ง คอร์ส สอง ได้ก็ ก็ได้รับทุนการศึกษาหรือรางวัลการศึกษาเช่นกัน เป็น เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ที่เดี๋ยวนี้มีเด็กๆเข้าร่วม และให้ความสนใจในการเรียนทางด้านคณิตศาสตร์ประกันภัยมากขึ้น สมัยก่อนต้องไปง้อ ต้องไปให้ทุนเยอะๆ แต่ละบริษัทต้องให้ทุนกันเต็มเลย เดี๋ยวนี้ก็มันก็ส่งผลให้ภาคธุรกิจมีนักคณิตศาสตร์ประกันภัยเก่งๆ จำนวนมากที่เข้ามาช่วยเราทำงาน ซึ่งความท้าทายจากโลกที่ผันผวนเยอะ ก็ทำให้นักคณิตศาสตร์ของเราก็เจอความท้าทายที่จะคาดคะเน ไม่ว่าในเรื่องการออกแบบสินค้าผลิตภัณฑ์นะ และยิ่งผู้บริโภคมีความต้องการที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ต้องการความ personalize มากขึ้นนะคะ ความเสี่ยงในโลกก็มากขึ้นเนาะ เราก็เห็นใช่ไหมคะ เดี๋ยวสงครามจะหยุดไม่หยุด เอ่อ ก็ว่าจะหยุดแล้วไม่หยุดอีกแล้ว หรือ เอ่อ tariff เนี่ยจะตกลงกันเมื่อไหร่วันไหนเท่าไหร่ยังไง มีความไม่แน่นอนเยอะ เพราะฉะนั้นบทบาทของนักคณิตศาสตร์ในการบริหารความเสี่ยงในการคาดคะเนในการ stress test ต่างๆ ก็มีความสำคัญ นี่ก็เป็นสิ่งที่สมาคมให้ความสำคัญ และยังทำต่อเนื่อง อันนี้ก็เป็นปีที่ห้า ห้าสิบเอ็ด แล้วที่เรามอบให้นะคะ สองบริษัทคือ ยี่สิบเอ็ด บริษัทประกันชีวิตกับ หนึ่ง Reinsurance นะคะ สำหรับสมาคมประกันชีวิตไทยก็ยังมีวิสัยทัศน์ที่ยังเหมือนเดิมนะคะ เราเป็นองค์กรกลางชั้นนำของบริษัทประกันชีวิตและกลุ่มวิชาชีพที่เกี่ยวข้องนะ ในนี้ก็จะรวมถึง Actuary นะคะ รวมถึงเราก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับไทฟ่า สมาคมตัวแทนที่ปรึกษาการเงินอยู่บ้างนะคะ แล้วเราก็ขับเคลื่อนธุรกิจประกันชีวิตสู่ความเป็นเลิศ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนสังคม และแน่นอนก็เพื่อประเทศชาติเช่นกันนะคะ ในแง่พันธกิจเราเป็นองค์กรหลักของธุรกิจประกันชีวิต เป็นตัวแทนของผู้ประกอบการในการประสานงานกับภาครัฐ ภาครัฐทุกส่วน แล้วก็ regulator ที่สำคัญของเราก็คือคปภ.
นะคะเพื่อที่จะส่งเสริมแล้วก็พัฒนาศักยภาพ ส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ แล้วก็เผยแพร่ความรู้ให้กับประชาชนจำนวนมาก ซึ่งทำเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ ถึงต้องพึ่งพี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันอีกแรงหนึ่งนะคะเป้าประสงค์หรือ goal ของเราก็เราก็เป็นธุรกิจประกันต้องการให้ธุรกิจประกันชีวิตมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง และวันนี้เราเสริมคำว่ายั่งยืนเข้าไปด้วยนะคะ สร้างมาตรฐานบริษัทประกันชีวิตสู่ความเป็นเลิศนะคะเราอยากให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประกันชีวิต แล้วก็ประกอบประโยชน์ของการประกันชีวิต โดยเป็นเครื่องมือในการออมเงิน เครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงต่างๆนะคะยกระดับคุณภาพตัวแทนประกันชีวิตสู่ความเป็นมืออาชีพ นั่นก็คือเหตุผลหนึ่งเราเข้าไปร่วมมือกับทางไทยฟานะคะแล้วก็ตัวสมาคมเองก็มีส่วนในการทำเรื่องอบรมจัดสอบนะคะเป็นต้น สุดท้ายก็คือพัฒนาสมาคมสู่ความเป็นองค์กรกลางที่มีความเป็นเลิศ ซึ่งสมาคมประกันชีวิตก็ได้รับรางวัลสมาคม ยอดเยี่ยม สมาคมการค้ายอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมก็คือต้องดีเด่นในทุกๆมิติในหลายๆมิติจากหอการค้าแห่งประเทศไทย นะคะก็ได้รับรางวัลมาต่อเนื่องมาแปด แปดปี แต่จริงๆได้รับมาทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะก็ทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่คุณสาระเป็นนายกก็จะเป็นโอกาสที่สมาคมได้รับรางวัลมาเสมอ ถือว่าเราก็มีความเป็นเลิศในในทุกมิติที่ สภาหอการค้ากำหนดเอาไว้ ทีนี้มาสู่ตัวเลขนะคะ ทุกคนอยากได้ตัวเลขจริงๆ เดี๋ยวแจกไปเลย เอกสารมีแล้วตามนั้นนะคะ ภาพรวมของธุรกิจประกันชีวิตปีนี้เดาได้ใช่ไหมคะ มีโคเพออกมาถึงพวกเราในนามสมาคมทั้งคุณสาระทั้งนุชเองก็ต้องออกไปพูดกันเยอะแยะเกี่ยวกับ co-payment แต่มันก็มาด้วยโอกาส เพราะว่าก่อน co-payment จะมีผลในเดือนมีนา ทุกบริษัทตัวแทนทุกคนก็วิ่งขายประกันสุขภาพ แล้วก็เชียร์ทุกคนซื้อๆเถอะค่ะก่อนจะมี co-payment แต่จริงๆถึงมี co-payment ก็ซื้อค่ะ เพราะว่า co-payment อาจจะไม่เกิดกับท่านเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นมันก็ผลักดันให้การเรื่องประกันสุขภาพเนี่ยเติบโตค่อนข้างมากเลย โดยเฉพาะในช่วงประมาณ สาม เดือนแรกของปี วันนี้ก็ยังเติบโตต่อเนื่องนะคะ แต่ว่า สาม เดือนแรกก็จะเติบโตค่อนข้างมาก ซึ่งใน หก เดือนเนี่ยเรามีเบี้ยรับรวมอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบแปด ล้าน หรือว่าเติบโตอยู่ประมาณ สี่จุดแปดเจ็ด นี่สูงเนาะ ปกติเราคาดคะเนว่าประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ หก เดือนเนี่ยเป็น เป็นม้าตีนต้นจริงๆ ก็คือเติบโตที่ สี่จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยมีเบี้ยอยู่ สามแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบแปด ล้าน อันนี้เป็นเบี้ยรวม นะคะ เฉพาะ สอง สอง เอ่อ quarter ก็คือ หก เดือนที่ผ่านมา ทีนี้เรามาดูว่าที่การเติบโตเนี่ยมันเติบโตจากตรงไหนนะคะ เติบโตจาก เอ่อ เบี้ยใหม่นะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ มีเบี้ยอยู่ประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน ล้านนะคะ ในเบี้ยใหม่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น first year premium เดี๋ยวนี้ก็ single premium น้อยลง ก็เป็น first year premium อยู่ประมาณ หกหมื่นสองพันเก้าร้อย กว่าล้านนะคะ นับเป็นการเติบโตของเบี้ยปีแรกอยู่ที่ เก้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขณะเดียวกันที่สำคัญก็คือมีการเติบโตจากเบี้ยปีต่อด้วยนะคะ โดยมีเบี้ยรวมอยู่ สองแสนสาม หมื่นหนึ่งพันหกร้อย กว่าล้าน หรือว่าเติบโตอยู่ สามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยรวมก็อย่างที่เรียนคือเรามีเบี้ยรวมอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบแปด ล้าน ในรอบ หก เดือนที่ผ่านมาเติบโตที่ สี่จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นการเติบโตที่ดีมาก แล้วก็ตัวหลักๆสำคัญ อันแรกก็เป็นเรื่องประกันสุขภาพนะคะ เบี้ยประกันสุขภาพเนี่ยเติบโต เอ่อค่อนข้างมากก่อน Co-payment มา หลัง Co-payment มาก็ยัง ก็ยังโต เอ่อเชื่อว่าทุกคนตระหนักถึงประโยชน์และความจำเป็นที่ต้องมีการประกันสุขภาพนะคะ เพราะว่าหลังจากโควิดมาทุกคนก็ทราบว่าค่ารักษาพยาบาลแพง เอ่อโรงพยาบาลก็คิดตังค์แพง แล้วก็ถ้าไม่ซื้อประกันไว้อาจจะไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลก็เป็นไปได้ เพราะทุกคนตระหนักถึงความจำเป็นในการทำประกันสุขภาพ แล้วก็ดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่เราได้ยินข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วว่า เอ่อ medical inflation ขึ้นเยอะนะคะ ในปีที่ผ่านมาขึ้นอยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะมี medical inflation อยู่ประมาณ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นทุกคนก็กลัวว่าถ้า medical inflation ขึ้นแบบนี้เกิดเจ็บป่วยขึ้นมาจะเอาเงินที่ไหนไปรักษาพยาบาล ก็ประชาชนก็เห็นความสำคัญนะคะของการทำประกันด้านการประกันสุขภาพนะคะ สังคมผู้สูงวัยก็ทำให้ทุกคนยิ่งระวัง เพราะอายุเยอะอายุมากขึ้นก็กลัวว่าจะเจ็บป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ทำให้หลายคนห่วงว่าเอ๊ะสังคมผู้สูงวัยแล้ว แล้วแถมอายุจะยืนอีก มีการคาดคะเนว่าคนไทยจะมีอายุยืนขึ้นนะคะ เอ่อ ก็ต้องวางแผนในการออมเงินสำหรับวัยเกษียณไว้ด้วย ที่สำคัญการที่จะเติบโตเบี้ยพวกนี้ได้ก็คือช่องทางการจัดจำหน่ายที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นช่องทางตัวแทนประกันชีวิต หรือว่าช่องทางโบรกเกอร์ ช่องทางธนาคารเป็นต้นนะคะ ก็ทำให้เราเข้าถึง เอ่อ ผู้บริโภคได้มาก เอ่อ เบี้ยประกันสุขภาพเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากธุรกิจประกันชีวิตนะคะ ส่วนใหญ่ก็ราวๆประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาจากภาคธุรกิจประกันชีวิต ส่วนอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาจากวินาศภัย นี่ตัวเลขคร่าวๆโดยทั่วๆไปนะคะ เอ่อ เศรษฐกิจฟื้นตัวไม่ฟื้นตัวคนมีความต้องการก็ซื้อประกันนะคะ นี่ก็เป็นในแง่ แล้ว แล้วถามว่า เอ่อ สินค้าพวกไหนที่เติบโตเยอะนะคะ ต้องเรียนว่าประกันสุขภาพ Health กับ ซี ไอ เอ่อ โรคร้ายแรงนะคะ ประกันสุขภาพโดยทั่วไป แล้วก็โรคร้ายแรงเติบโตถึง เอ่อ สามสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีส่วนแบ่งในเบี้ยทั้งหมดอยู่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเบี้ยรวมทั้งหมด เอ่อ อีกตัวหนึ่งก็เป็นเบี้ยสะสมทรัพย์นะ สะสมทรัพย์ก็ยังมีการเติบโต ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เอ่อ แล้วก็มี market share อยู่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อัตราความคงอยู่ก็อยู่ประมาณ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของภาคธุรกิจนะคะ ถ้าเราแยกในมุมของสามัญอุตสาหกรรมกลุ่มบำนาญพวกนี้จะเห็นว่า เอ่อ เบี้ยส่วนใหญ่ยังเป็นเบี้ยสามัญนะคะ เบี้ยสามัญ แล้วก็ เอ่อ อยู่ตกอยู่เบี้ยรวมอยู่ที่ประมาณแสนสี่หมื่น เอ่อ แสนเก้าหมื่นสี่พันกว่าล้านนะคะ ซึ่งมี market share อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยทั้งหมด มีการเติบโตอยู่ สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อ เข้าใจว่าสมาคม สมาคมให้ข้อมูลใช่ไหม น้องๆจะได้ไม่จดมือหงิกกันนะคะ อุตสาหกรรมติดลบไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีเบี้ยอยู่แค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้าน ประกันกลุ่มก็ลบไปตามไปตามการปล่อยสินเชื่อของ เอ้อไม่ใช่โทษที ประกันกลุ่มเนี่ยลดไปตามธุรกิจ หลายธุรกิจก็จะระมัดระวังค่าใช้จ่าย ก็อาจจะตัดวงเงินลงบ้าง ประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ได้ทำประกันกลุ่มสวัสดิการต่างๆ เป็นไปได้นะคะ บำนาญเติบโตอยู่ประมาณ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเบี้ย หกพัน กว่าล้านนะคะ เอ่อ ควบการลงทุนเติบโตอยู่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เวลาดอกเบี้ยต่ำมากๆ บางคนก็จะหันไปซื้อกรมธรรม์ควบการลงทุน แล้วก็หวังว่าจะได้ผลตอบแทนดีขึ้นจากการลงทุนที่ตนเลือกนะคะ เอ่อ ซึ่งมีเบี้ยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ล้าน ส่วนสัญญาเพิ่มเติมนะ ซึ่งรวมทั้งอุบัติเหตุ Health โรคร้ายแรงทุกๆอย่างนี้เนี่ยมีการเติบโตที่ สิบสองจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้วยเบี้ยที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านนะคะ อันนี้ก็ภาพคร่าวๆที่แยกตาม เอ่อ ผลิตภัณฑ์นะคะ ทีนี้เรามาดูในมุมมองของช่องทางนะคะ ช่องทางที่มี Market Share ใหญ่สุดเป็นช่องทางตัวแทนอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รองลงไปก็เป็นทางด้าน Banca คือธนาคารเป็นช่องทางหลักสำคัญอีกอันหนึ่ง ด้วย Market Share อยู่ประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกจากนั้นก็จะเป็น โบรกเกอร์ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เทเลอื่นๆอีกประมาณ สี่จุดเจ็ดสอง แล้วก็ดิจิทัล ถึงจะเป็นช่องทางที่เล็กๆนะคะ มีไม่มาก แต่ว่าก็มีการเติบโตค่อนข้างดีที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะเบสอาจจะเล็กนิดนึง มาดูในมุมมองของความมั่นคงของธุรกิจค่ะ ก็ถือว่าธุรกิจนี้มั่นคง สิบห้า ปีมาแล้วที่ อาร์ พี ซี หนึ่ง อาร์ พี ซี สอง เริ่มใช้ แล้วก็ภาคธุรกิจก็เติบโตความแข็งแกร่งของเงินกองทุนของตนเองนะคะ ซึ่งคปภ.วันนี้กำหนดให้มีขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าคา Capital Adequacy Ratio นะคะ แต่ว่าภาคธุรกิจมีค่าคาโดยเฉลี่ยตอนนี้อยู่ที่เกิน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าธุรกิจประกันชีวิตเป็นธุรกิจที่แข็งแกร่งจริงๆ เอ่อ ถ้าถ้าใครติดตามธุรกิจดาวรุ่งกับธุรกิจดาวร่วง เราก็มักจะติดอยู่ในธุรกิจดาวรุ่งอยู่ดีนะคะ ก็เกาะกันไปด้วยกัน แล้วก็เสนอข่าวไปด้วยกันนะคะ หวังว่าเราก็ยังเป็นธุรกิจที่ไม่โดน disrupt จนกระทั่ง เอ่อ เอ่อ ปรับตัวไม่ได้ ตอนนี้โดน โดน disrupt โดย challenge มีโอกาสมีอะไร เราก็ยังปรับตัวกันได้ทันอยู่ ในแง่เงินสำรองของภาคธุรกิจประกันชีวิตก็มีอยู่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน หรือประมาณ ห้าแสนสองหมื่น ล้านนะคะ ณ เอ่อ เอ่อ เดือนหกของปีนี้ สินทรัพย์รวมของธุรกิจประกันชีวิตนะคะ มีอยู่ สี่ จุดสาม ล้านล้าน อันนี้สินทรัพย์รวม แต่เวลาเอาสินทรัพย์รวมไปดูในแง่เป็นสินทรัพย์ลงทุนก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก สี่จุดหนึ่ง ล้านล้าน ซึ่งก็เยอะนะคะ ธุรกิจเรายังเป็นธุรกิจหลักที่สร้างความแข็งแกร่งให้เศรษฐกิจผ่านการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลเป็นส่วนใหญ่ นะคะ รัฐบาลก็เอาเงินเหล่านี้ไปลงทุน เอ่อ infrastructure ต่างๆให้กับประเทศนะในงบของรัฐ แล้วก็ เอ่อ ส่วนหนึ่งก็ไปลงทุนผ่านตราสารหนี้ของบริษัทที่จดทะเบียนต่างๆ ก็ทำให้บริษัทเหล่านี้สามารถพัฒนาแล้วก็เติบโตได้ นะคะ ด้าน บทบาทของสมาคมที่เราช่วยในการสนับสนุนสร้างเครือข่ายของสมาของของธุรกิจประกันชีวิตก็คือการสมัครสอบตัวแทนประกันชีวิตนะคะ ในสองไตรมาสเนี่ยมีคนสอบมาแล้ว ห้าหมื่นสองพัน มีคนที่สมัครสอบ ห้าหมื่นสองพัน กว่าคน แล้วก็มาเข้าสอบจริงๆอยู่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กว่าคนนะคะแล้วก็สอบผ่านก็ประมาณครึ่งหนึ่ง ก็เป็นสถิติที่ค่อนข้างจะปกติสำหรับสมาคมประกันชีวิตนะคะ ครึ่งปีหลัง ครึ่งปีหลังจริงๆเราก็เรียนไปว่าเราคาดการณ์การเติบโตว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ จริงๆเราเติบโตค่อนข้างดีในครึ่งปีแรกแต่เราคิดว่าในครึ่งปีหลังด้วยภาวะเศรษฐกิจที่เราเห็นด้วยความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นด้วยการระมัดระวังผลิตภัณฑ์ที่บริษัทประกันชีวิตออกขายเพราะวันนี้เรา implement ที เอฟ อาร์ เอส สิบเจ็ด เต็มตัวไปเรียบร้อยแล้วบริษัทต้องมีความระมัดระวังในการออกผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้ไม่เกิดการขาดทุนหรือ onerous contract ถ้าเกิดการขาดทุนจะต้อง mark loss ทั้งหมดตลอดสัญญาทันทีถ้ามีกำไรก็กระจายไปตลอดสัญญาเพราะฉะนั้นบริษัทประกันก็จะมีความระมัดระวังมากขึ้นนะคะซึ่งปัจจัยที่มีผลต่อการเติบโตนอกจากเรื่องของมาตรฐานบัญชีใหม่แล้วเนี่ย อย่างที่เรียนไปเราเห็นปัญหาของเงินเฟ้อทางการแพทย์คนก็ตระหนักถึงความจำเป็นในการทำประกันสุขภาพหรือโรคร้ายแรงต่างๆนะคะก็มาทำประกัน สุขภาพกันสังคมผู้สูงวัยก็เรียนไปแล้วว่าจะทำให้คนตระหนักว่าจำเป็นต้องออมเงินเพื่อวัยเกษียณนะคะจำเป็นต้องซื้อประกัน ไว้จะส่งต่อมรดกให้ลูกหลานนะคะหรือจะได้ไม่มีความกังวลในความเสี่ยงต่างๆรวมไปถึงการประกันสุขภาพด้วยนะคะนโยบายรัฐก็ยังให้ความกรุณาสนับสนุนเรื่องการ ซื้อประกันแล้วก็สามารถลดหย่อนภาษีได้นะคะไม่ได้มีการเพิ่มแต่ว่าก็เท่าเดิมนะคะ วันนี้เรามีตัวช่วยแล้วก็เป็นตัวท้าทาย เอ ไอ ก็เป็นตัวช่วยนะจริงๆพวกธุรกิจเรามองว่าเป็นตัวตัวช่วยมากกว่าช่วยที่จะทำให้คนของเราใช้ เอ ไอ ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดประสิทธิภาพให้เกิดความรวดเร็วในการทำงานไม่ว่าจะใช้ในการช่วยในการทำงานในแต่ละวันที่เราทำกันอยู่ Presentation ทั้งหมดเนื้อหาข้อมูลการหาข้อมูลต่างๆมันสามารถหาได้เลยนะจะไปช่วยใน Operation ของเราในการพิจารณารับประกันในการอนุมัติสินไหมหรืออะไรมันก็มีเข้าไปช่วยได้ได้ค่อนข้างจริงจังและมากขึ้นเรื่อยๆนะคะก็น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นตัวเอื้อให้กับภาคธุรกิจแต่แน่นอนตัวตัวตัวช่วยก็มีเยอะแต่ตัวที่จะเป็นความท้าทายก็มีบ้างพอสมควรเราคงทราบว่าอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลสิบปีลงมาเหลืออยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า กว่า ตอนช่วงที่สงครามยูเครนรบๆกันยังวิ่งขึ้นไป สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าเราก็เห็นมาแล้วเพราะฉะนั้นความผันผวนของอัตราดอกเบี้ยก็เป็นความท้าทายกับภาคธุรกิจประกันชีวิตโดยเฉพาะประชาชนมักจะอยากซื้อออมทรัพย์นะและสินค้าเราหลายๆตัวก็ยังต้องอ้างอิงดอกเบี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นความท้าทายโดยเฉพาะในช่วงเวลาดอกเบี้ยขาลงแต่ก็อาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้ลูกค้าหันมาซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นควบการลงทุนได้นะคะ ความผันผวนเศรษฐกิจก็มีความเสี่ยงต่อการลงทุนของภาคธุรกิจประกันชีวิต มีความเสี่ยงที่อาจจะไม่ได้ผลตอบแทนอย่างที่คาดคะเนไว้ ซึ่งภาคธุรกิจก็ต้องบริหารความเสี่ยงให้ดีนะคะ แล้วก็เราไม่รู้ว่า asset ที่เราลงทุนนี้เนี่ยบริษัทต่างๆก็ได้รับผลกระทบจะเป็นแค่ไหนบ้างจากเรื่องของมาตรการภาษีของสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะก็จะมีผลกระทบต่อความเสี่ยงเหล่านี้เพิ่มขึ้น เราก็ต้องระมัดระวัง เวลาเศรษฐกิจที่ดูเหมือนไม่ค่อยดีก็จะทำให้ผู้บริโภคระมัดระวังในการจับจ่ายใช้สอยเช่นกันนะคะ ความไม่แน่นอนทางการเมืองก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง มีผลกับเศรษฐกิจ มีผลกับการเงินนะคะปัญหาความขัดแย้งเราก็เห็นว่ามันก็ยังไม่ไม่ราบรื่นเสียทีเดียวกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ การสื่อสารให้ภาคประชาชนได้เข้าใจถึงเงื่อนไขของการประกันชีวิตโดยเฉพาะเรื่อง co-payment ก็ยังเป็นหัวข้อสำคัญนะคะในขณะที่เราคิดว่าอ่าสื่อไปแล้วทุกคนรับรู้เป็นกลางเยอะ negative ไม่มากนะคะ positive น้อยๆนิดหน่อยแต่เป็นกลางเยอะก็น่าจะใช้ได้แล้วก็คนจำนวนมากก็อาจจะไม่ได้โดนเข้าเงื่อนไข co-payment ประมาณมีนาเมษาปีหน้าเดี๋ยวเราคงทราบว่าสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่เข้าเงื่อนไข co-payment กันแต่ดิฉันเชื่อว่าคุณสาระดิฉันคงมองเหมือนกันว่าคงไม่เยอะมากเพราะว่าจากเดิมซึ่งมีอยู่แค่ไม่เกินประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ พอมีเงื่อนไขนี้เนี่ยคนก็จะระวังมากขึ้นจาก สี่เปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะลดลดลงอีกสำหรับกรมธรรม์ที่มีเงื่อนไข co-payment นะคะ ก็ก็เป็นเรื่องที่เรายังคงต้องทำหน้าที่ของเราในการสื่อให้ประชาชนได้เข้าใจ นะคะว่าว่า co-payment มันคืออะไรนะคะมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นที่อยากให้ทุกคนตระหนักถึงว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปนอนในโรงพยาบาลจริงหรือไม่ นะคะแล้วก็ถามคุณหมออีกครั้งหนึ่งนะจะได้ระมัดระวังเองในการใช้จ่ายพวกนี้ ก็อันนี้ก็เป็นเป็นแนวทางซึ่งคิดว่าครึ่งปีหลังนี้เราก็น่าจะเติบโตได้ stable อาจจะไม่มากเท่ากับครึ่งปีแรกเพราะว่าทุกคนซื้อก่อน co-payment หลัง co-payment ก็มีการซื้อน้อยลงแต่ก็ยังมีการซื้อและมีการเติบโตที่ดีนะคะ ส่วนปีนี้เข้าปีการบริหารของสมาคมเป็นปีใหม่ปีของเราจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบมิถุนาของแต่ละปีนะคะก็สมาคมเพิ่งประชุม กรรมการสมาคมเป็นการประชุมใหญ่ไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็มีการกำหนดนโยบายสำคัญสำคัญในปีบริหารปีนี้นะคะเราก็จะมีนโยบายหลักๆอยู่ห้าข้อ ข้อแรกก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมภาคธุรกิจประกันชีวิตให้มีการเติบโตแต่มีคำว่าอย่างยั่งยืนเสมอจะเติบโตแบบ top line แล้วมีปัญหาทางการเงินคงไม่ใช่เติบโตแบบ top line ให้ยั่งยืนและความยั่งยืนก็จะ ลิงก์ไปถึงเรื่อง อี เอส จี ควบคู่กันไปนะคะสองคือนำเสนอและติดตามการแก้ไขประกาศและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องวันนี้ก็มีหลายเรื่องที่คปภ.เริ่มดราฟออกมาสมาคมเข้าไปพูดคุยในรายละเอียดแล้วก็น้อมรับบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ดีที่เรายินดี comply ทำตามบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ขอให้เข้าใจภาคธุรกิจนิดหนึ่งว่ายินดีทำแต่ต้องใช้เวลาหรือบางเรื่องก็เป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน นะคะ ข้อสามก็เป็นการสนับสนุนให้ภาคธุรกิจนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการดำเนินงาน เราอยากเป็น E เยอะๆนะคะ แต่ก็ผู้บริโภคก็รับได้ส่วนหนึ่งไม่ได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็เราก็เจอข้อจำกัดบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมมุติจะมี e-policy ก็ต้องมี email แล้วถ้าคนเขาไม่มี email แล้วเราจะไป e-policy ยังไง ก็มีการพูดคุยกับทางคปภ.ว่าเป็นไปได้ไหมคปภ.เป็นแหล่งในการเก็บกรมธรรม์เป็นศูนย์กลาง เป็นเหมือน custodian ลูกค้าที่อยากจะกลับมาเช็คก็ไปเช็คตรงนั้นได้ จะได้ไม่ต้องห่วงว่าเราส่ง e-policy ถึงหรือไม่ถึงอย่างไร ก็เป็นแนวทางที่ยังพยายาม work กันอยู่นะคะ สี่ ข้อสี่นะคะ เราก็มีการที่จะส่งเสริมการให้ความรู้การประกันชีวิตหรือ insurance literacy อันนี้ต้องพึ่งพี่น้องสื่อมวลชนมากๆนะคะ สื่อเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ แล้วก็มันไม่ใช่สื่อไปยัง target group ใด target group หนึ่ง เราต้องสื่อให้กว้าง มีตั้งแต่คนมีอายุที่ต้องสื่อผ่านมีเดียเดิมๆ คนรุ่นใหม่ที่เป็นมีเดียใหม่ๆนะคะ ก็เป็นความท้าทายกับสมาคม แต่ก็เป็นหน้าที่ที่เราคิดว่าสำคัญมากๆ ข้อห้าก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานดำเนินงานของสมาคมเอง สมาคมเองก็น้อมรับเรื่อง อี เอส จี นะสมาคมเองนี่ติด Solar Roof ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คิดว่าเราใช้พลังพลังงานสะอาด ลดการใช้ Fossil Fuel เท่าที่เราจะทำได้ในสิ่งที่เราทำได้ เชื่อว่าบริษัทสมาชิกก็ไม่ต่าง เขาก็ไปทำโซลาร์เซลล์ตามตามหลังคาตามสาขาตามอะไรเป็นพวกนี้เป็นต้นนะคะ แต่ว่าในมุมมองของเรามันคงไม่ใช่เรื่องประหยัดพลังงานอย่างเดียว มันมีมุมมองของ governance จริงๆเป็นเรื่องแรกเลยนะคะ environmental social เราก็ออกไปช่วย ยิงกันตามชายแดน เข้าใจว่าภาคธุรกิจประกันชีวิตออกไปช่วยน้ำท่วมก็ออกไปช่วย ก็ภาคธุรกิจเราก็จะเกี่ยวข้องกับสังคมค่อนข้างมาก ห้าข้อนี้ก็เป็นนโยบายหลักๆของสมาคมที่จะดำเนินงานในอีกอีกปีหนึ่งข้างหน้านี้ค่ะ ก็ข้อมูลประมาณนี้คำถามเลยค่ะ แป๊บเดียวจบแล้ว คุณสาระก็อยู่ถามคุณสาระ